กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่าน บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่น Channel เด้อพี่น้องเด้อ มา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 พี่น้อง มื้อนี้ได้ไส้ตันหมู โอ้ จะแก้บ่แก้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ไส้ตันของแท้พี่น้อง แกมกับผักสดๆหลายอย่างอยู่ น้ำจิ้มซีฟู้ด ตำเองพี่น้อง ตำเองนี่ ตำกับมือเลยมื้อเช้านี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวเหนียวก็เลยพี่น้อง นะ ไว้ขออนุญาตไว้พี่ ฝนมันตก จักสิเฮ็ดจั่งใด หาหม่องกินยากพี่น้อง เอ้า แบบนี้ นี่ ตักไปกินไปนำเนาะพี่น้อง ลวกสุกแล้วเด้อครับ นี่แหละทะเลอยู่ข้างหลังผมแหละ ผู้ไทยเบิ่งเลยพี่น้อง อยากให้เบิ่งคักๆอยู่ทะเล แต่นี่ด้วยอากาศฝนฟ้ามันบ่เป็นใจพี่น้อง มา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 พี่น้อง เห็นบ่ วูบวับวูบวับ ขั้นตอน ฝนฟ้ามืดพี่น้องเอ้ย เนาะ เปลี่ยนมุมแล้วพี่น้อง บ่ไหว หันหน้าใส่ทะเลบัดนี้ มันจึงคัก เมื่อกี้หันหลังใส่ทะเล กล้องมันโซ่เข้าไปมืด มามาพี่น้อง ขอโทษขออภัย มันมืดเลยเอาไฟส่องเอาพี่น้อง ฝนมันตกฟ้าฮ้องครึมๆอยู่ แม่ดองเพิ่นเก็บมาฝากพี่น้อง ทั้งหน่อไม้ต้ม ทั้งไอ้อิหยังก็ผักชีลาว แล้วก็ผักตบชวา ผักกาดจอง เพิ่นเก็บมาฝาก ไม้เพิ่นก็ต้มมาให้เรียบร้อย ผักอีกหลายอย่างอยู่พี่น้อง เทิงหมากบวบ เทิงยอดฟักทอง เดี๋ยวสิแกงอยู่ มันหน้าฝนพี่น้อง มรสุมเข้าพร้อม ไส้ตันของแท้พี่น้อง น้ำพุดๆ เลยพี่น้อง ต้องลวก ลวกให้มันสุกส่ำใดส่ำหนึ่งนะพี่น้อง ลวกสุกหลายเหนียวเด้ มองหักกล้วยเลย มันใส่พี่น้อง ยำกุดๆดีดี เอาไว้ไปยำพี่น้อง ฝนย่อยแล้วพี่น้อง ฝนย่อยฝนย่อยพอแล้ว เดี๋ยวเก็บบ่ทัน ของผมนั่งอยู่มัน เป็นฮ่มอยู่พี่น้องแต่ว่าฮ่ม มันเป็นหูนะ ฝนตกบ่อยู่ ไหลลงน้ำฮ่มไม้คือเก่า เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เมนู ลวกไส้ตันจิ้มแจ่วซีฟู้ด แกล้มกับผักสดๆโอ้คักอยู่พี่น้อง บรรยากาศได้อยู่แต่ว่า ฝนมันรินนะตอนมันลำบากหาหม้องถ่ายยากพี่น้อง มันบ่มีฮ่ม ของผมก็จั่งซี้แหละ ฮ่มอยู่แต่ว่าคันฝนตกก็ เปียกคือเก่าพี่น้องมันเป็น ไม้นะสมมุติเป็นไม้ระแนงที่เขาตีๆนะ มันบ่คือเป็นสังกะสีหรือกระเบื้องเด้พี่น้องเอาจั่งใดก็มื้อนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง การถ่ายทำก็ที่ แบบนี้เลยพี่น้องชัดแน่บ่ชัดแน่ก็ขอตัวขออภัย ตอนนี้ก็ต้องใส่ไฟเด้พี่น้องใส่ไฟส่องเอามันมืดฝนสิตกบ่แม่นฝนสิตกมันตกอยู่ตอนนี้พี่น้อง เอาไป จังได๋ก็ ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องแต่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ก็ซับค่า Subscribe นำแน่พี่น้องจังได๋ก็ได้เอาขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาเวียนร่ำๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุลองแก่นกินชมจากลาพี่น้อง แก่นกินชม Channel แม่เว้ย เอาให้เต็มๆพี่น้องจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ